สางสมิงแห่งบ้านดอนควาย บ้านดอนควาย หมู่บ้านชนบทเล็กๆที่อยู่ห่างไกลปืนเที่ยง ห่างความเจริญแต่ก็อยู่กันอย่างผาสุก ตามประสาชาวบ้านไร่บ้านนาบ้านป่าบ้านเขา ทางด้านเหนือเป็นสันเขายาวเหยียด ข้ามไปนั้นเรียกว่าดงใหญ่ ที่เป็นป่าดงดิบลึก เป็นแหล่งที่ของความเป็นธรรมชาติและระบบนิเวศได้อย่างสมบูรณ์ ที่นั่นยังคงอยู่ด้วยสัตว์ป่าน้อยใหญ่ พืชพันธุ์หลากหลายนานาชนิด ต่ำลงมาเป็นเชิงลาดไหล่เขาที่ชาวบ้านใช้เป็นที่ทำแปลงปลูกพืชไร่ต่างๆ ถั่วงาข้าวโพด และได้ผลผลิตที่พอเพียง พอได้กิน ปันกัน และขายได้เงินทองมาจับจ่ายใช้สอยตามประสาแห่งตน ส่วนด้านใต้นั้นเล่าก็เป็นแหล่งน้ำที่ชุ่มชื้น มีบึงคลองลำธารที่ไม่มีวันเหือดแห้ง และพอได้เก็บยอดผัก และเก็บเกี่ยวสัตว์จากน้ำไม่ขาดมือ บรรยากาศเย็นล่มลื่น กินอยู่อุดมสมบูรณ์ จิตใจทุกๆคนก็พลอยสบายอิ่มเอิบไปด้วย แต่คนที่สุขกายสบายใจที่สุด เห็นทีจะไม่พ้นเจ้าปาน ลูกชายคนเดียวของผานปุน ผ่านรุ่นใหญ่ที่มาปักหลักที่หมู่บ้านนี้จนมีครอบครัวได้ลูกชายคือเจ้าปานนี่แหละ พออายุมันได้วัยหนุ่มจะออกเรือน ผู้เป็นพ่อก็จัดแจงแต่งขันแต่งหมากพลูไปสู่ขอสาวชาบา ให้อย่างถูกหลักถูกประเพณีให้มัน พร้อมยกเรือนหลังใหม่ให้เป็นเรือนหอเรือนลัก เรือนไม้หลังกระทัดรัดปลายไร่ ที่ด้านหลังติดป่าโป่งทอดยาวไปสู่ป่าใหญ่ใบหนาทึบ เจ้าปานมันเลือกเอาทำเลตรงนี้อย่างชอบใจ ตอนแรกผู้พ่อก็คัดค้านเรื่องยกเรือนเหมือนกัน แกว่าแถวนี้มันล่มรื่นก็จริงแต่ก็ดูดีเฉพาะกลางวันเท่านั้น แต่ถ้าเป็นยามค่ำมืดกลางคืนมันดูครึ้มรกทึบติดป่าใหญ่ เปล่าเปลี่ยวอันตรายไปหรือเปล่า มันหัวเราะร่าด้วยขำกับความเป็นห่วงของพ่อนัก โธ่โธ่โธ่พ่อจ๋านี่พ่อลืมไปแล้วหรือไงว่าข้าก็เป็นลูกบ้านป่าบ้านดงเหมือนกันนะจะต้องไปกลัวอะไรกับแหล่งถิ่นฐานบ้านเกิดเล่า เอ็งอย่าทำเป็นเก่งดื้อด้านนักลูกชาวป่าก็จริงแต่เอ็งเดินป่ามากี่ครั้งเองวะ ป่ามีสัตว์ร้ายมีอาถรรพ์ลึกลับ ยามค่ำคืนอยู่ห่างๆไว้บางก็ดี เออเออตามใจเอ็ง แล้วยามค่ำมืดอย่าลงเรือนสุ่มสี่สุ่มห้าลาเสือจะขบหัวเอา แกก็ว่าไปตามประสาห่วงมัน คู่ผัวตัวเมียของรักกันที่เรือนลักปลายไร่ ทั้งสองไม่ค่อยออกมาในหมู่บ้านนัก ขุกกันทั้งวันทั้งคืนตามประสาข้าวใหม่ปลามัน จนชาวบ้านบางคนที่ผ่านไปแถวบ้านมันอดกระเซ้าเย้าแย่ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยกินข้าวปลากันบ้างนะไอ้ปานมึงนี่ก็แค่เจ็ดวันเองผอมบักโกขนาดนั้นเลยเหรอฮ่าฮ่าฮ่า ทำเอาสาวชบาหน้าแดงอายม้วน ส่วนเจ้าปานถึงกับออกปากไล่ว่าไปไปไอ้ทิดน้อย จะไปหาปลาก็ไปทางบึงนู่นดันมาผ่านบ้านข้าทำไมวะ ทิดน้อยหัวเราะร่าเดินออกไปอย่างอารมณ์ดี ชีวิตคู่ของผัวหนุ่มเมียสาวดูช่างมีความสุขราบรื่นชื่นมื่นเสียจริงๆมันน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายเสียก่อน คืนนั้นจันทราเต็มดวงแต่มันช่างดูหม่นหมองนักเพราะมีเมฆหมอกเคลื่อนมาบดบังให้มัวมืดครึ้มเสียอีก นกกลางคืนเงียบกริบ ไอ้ด่างอีแดงหมาสองตัวต่างนอนซุกกายเบียดกันบนผ้านุ่มๆใต้บันไดข้างอ่างล้างเท้า ไก่หลายตัวในเล้าใต้ถุนบ้านเกาะขอนที่เจ้าของบ้านทำให้ยางหยาบๆหลับสนิทคอตก วัวแม่ลูกอ่อนนั้นเล่าก็เบียดกายออดอ้อนแม่อย่างมีความสุขอยู่ในคอกหลังบ้าน นานทีจะกวัดแกว่งหางโบกสะบัดพัดวีแมลงลิ้นเหลือบกลางคืนที่มาไต่ตอมเกาะดูดเลือด อย่างไม่คลานจะหากิน แม้ว่าเจ้าของมันจะก่อกองไฟไล่ไว้ให้แล้วก็ตามที ใต้ร่มเงาขึมของไม้ใหญ่ใบหนา ท่ามกลางความมืดมัวหลังบ้าน สายตาคู่หนึ่งมันเรืองแสงวาบสีส้มแดงเป็นประกาย จับจ้องมองมายังบ้านนี้ผอมเข้ามาใกล้เรื่อยๆร่างดำทะมึนค่อยๆย่องอย่างเชื่องช้าแต่หนักแน่น กลิ่นสาบสางฉุนฉิวปิวลอยมาเตะจมูกไอ้ด่าง จนหูตั้งแหงนคอมองตาเลิกลัก และไม่แพ้กันกับประสาทสัมผัสของแม่วัวที่ตื่นตัวรับรู้ถึงเจ้าของกลิ่นของบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย จนต้องลุกขึ้นยืนค่อมกำบังลูกวัวน้อยอย่างปกป้องตามสัญชาตญาณ ตีนใหญ่หนาเท่าชามข้าวคว่ำมันก้าวเหยียบใบไม้แห้งเสียงกรอบแกบสองสามทีก็ถึงคอกวัว ร่างใหญ่ทะมึนผ่านแสงกองไฟส่อง บัดนี้เห็นชัดเจนว่า มีสีเหลืองลายหลิวดำพาดกร ทะยานเข้าชนแม่วัวจนล้มแล้วค่อมขย่ำคอแต่วัวมันสะบัดจนหลุดเพราะตัวมันก็ไม่เล็กเหมือนกัน ฝ่ายหมาสองตัวก็ลุกขึ้นเห่าเสียงขม จนไอ้หลายพาดก่อนต้องหันมาคำรามเสียงสนั่น พร้อมเปลี่ยนเป้าหมายมายังลูกวัวน้อยด้วยว่ายังเล็กพอที่จะคาบได้ กระโจนข้ามแม่วัวที่เลือดอาบคอแต่ก่อนที่จะถึงตัววัวน้อย พันนั้นเสียงลูกซองแฝดก็แผดผงาดลั่น มันกระเด็นกระดอนลงไปนอนหงายหลังแต่มันก็ไหวปานลมพลิกตัวผิวลุกมายืนจ้องเจ้าของจงอางไฟตาเขม็ง เห็นชัดๆว่าไม่มีบาดแผลแม้รอยถลอกที่หลิวดำบนขนสีเหลืองเลยสักนิด เจ้าปานที่ยืนผงาดมืออ่อนแรงปืนแทบหลุดตาเบิกค้างก็มันเห็นชัดๆว่าลูกตะกั่วเม็ดนั้นมันเข้าสีข้างไอ้เสือใหญ่อย่างเหมาะเหม็งแล้ว ชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดา เอาวะขอลองลูกที่สองดูทีสิหากมึงเหนียวจริงกูยอมยกลูกวัวน้อยให้ไปเลย ว่าผางตั้งลำกล้องเล็งไปที่หน้าผากเสือร้ายอย่างมั่นใจ และเย้ยหยันปามาด นิ้วที่เหนียวไกมันทำงานพร้อมเอ็นกล้ามหน้าของขาพยักร้าย มันดีดผึงพุ่งเข้าใส่โป้งที่สองที่มันมีสติพอที่จะเห็นชัดว่า ลูกปืนไม่สามารถเจาะกะโหลกเสือผีร้ายนั้นได้เลย มันแค่วิ่งเข้าชนหน้าผากเสือร้ายแล้วหายไปเฉยๆเฮ้ยไอเสือผีไอเสือสมิงอย่าเอ้ย เป็นเสียงสุดท้ายจากมันก่อนที่ปากอันกว้างใหญ่พร้อมขมเขี้ยวแหลมงงขย่ำเข้าหน้ามันและลำคอ พร้อมพลิกตัวหมุนเวียงจนหัวมันฉีกหลุดลุ่ยคอห้อยล่องแร่งเกือบขาด มันอ้าปากปล่อยพร้อมงับใหม่ให้กระชับขึ้น แล้วลากดึงหันหลังกลับเข้าป่าหายไปในความมืดมิด อย่างชนิดปิดเกม แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันหาได้รอดสายตาของสาวชบาเมียรักของเจ้าปานไม่ นางเห็นตั้งแต่ตอนที่เสือร้ายมันถูกยิงครั้งที่สองแล้วมันยังกระโจนสวนลูกปืนเข้ามาขย่ำผัวรัก เขมือบจนเนื้อหนังลำคอฉีกขาดหลุดลุ่ย จนกระทั่งคาบเข้าป่าไป ตอนนั้นนางตาค้างร่างกายมันเย็นชาวูบไปหมด ขาแข้งแข็งสั่น ใจวิววิวตาผ้าหน้ามืดมัวลง จนหมดความรู้สึก ล้มลงตรงข้างบันไดนอกชานบ้านข้างบนไปในบัดดล เช้ามาไอ้ทิดน้อยมันกลับจากหาปลาที่หนองน้ำใหญ่ปลายไร่ด้านทิศใต้ แบกถุงปุ๋ยใส่ปลากลับมาผ่านเรือนเจ้าปาน ว่าจะแบ่งปลาให้และหยอกมันอีกรอบ ไปยืนหน้าเรือนลองเรียกสองผัวเมียอยู่นานก็เงียบ เรียกเท่าใดก็ไม่ขานรับ แกเริ่มไม่สนุกแล้วสิ ถือวิสาสะขึ้นเรือนไปเจอสาวชาบามันนอนสลบไหลสติอยู่ แกทั้งเขย่าตัวทั้งเรียกอยู่นานจนนางฝืนลืมตาตื่นขึ้นมาได้ก็ร้องไห้โฮ ฟูมฟายน้ำหูน้ำตานองหน้า ถามไปตอบมาไม่รู้เรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรไปนางชบาบอกมาสิเอ็งเป็นอะไรถึงได้มานอนเป็นลมเป็นแล้งอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ปานผัวเอ็งล่ะมันไปไหน เฮ้อพี่ปานมันเอาพี่เขาไปแล้วนู่น นางชี้มือชี้ไม้ไปทางหลังบ้าน ทิดน้อยรีบเพ่นลงไปดูในใจคิดว่ามันต้องมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแล้วแน่ ที่คอกวัวหลังบ้านไม้กั้นคอกหลุดหายหลายอัน ผืนดินมีรอยเท้าต่างๆแม่วัวเลือดไหลอาบลำคอแผลเวอะวะมันยังนอนกกลูกน้อยที่ออดอ้อนแม่เพราะไม่รู้ภาษีภาษาอะไร ด้านหลังมีรอยลากไปยาวปืนลูกซองแฝดยังตกอยู่เลือดหยดเป็นทางหายไปในป่า แกใจหายวาบเท่านั้นแกก็แหกปากร้องลั่นเรียกชาวบ้านที่ผ่านไปมาให้เข้ามาดู เพียงปากต่อปากไม่นานเรื่องราวก็เข้าไปถึงในหมู่บ้าน ทั้งผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน ผ่านปุนผู้เป็นพ่อของมัน ต่างก็กูกันมาที่เรือนลูก เหล่าผู้หญิงก็เข้าปลอบโยนเรียกขวัญจนนางค่อยๆมีอาการดีขึ้น หายตื่นตระหนกตกใจกลัวบ้างแล้ว ผู้ใหญ่จึงค่อยๆถามเรื่องราว เออเออไหนเอ็งตั้งสติดีๆนะแล้วค่อยๆเล่ามาว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ไอ้ปานผัวเอ็งมันไปไหน จากนั้นนางก็เล่าให้ทุกคนฟังตามที่เห็นกับตามา น้ำตาที่ยังไม่ทันเหือดแห้งดีก็ไหลพังผูออกมาอีก ทุกๆคนไปดูที่เกิดเหตุข่าวนี้เสียงอุทานกรีดร้องตกใจกันดังระงม ผู้ใหญ่ถึงกับอุทาน หายิงมันไม่เข้าปืนทำอะไรก็ไม่ได้เสือผีเหรอวะ บ้านเราไม่เคยมีเสือมีสางมาก่อนเลยนะหรือว่ายังไงผานปุน มันก็ไม่แน่หรอกผู้ใหญ่ จากที่ไม่เคยมีต่อไปมันอาจจะมีขึ้นมาก็ได้ แต่หากเป็นเสือที่ไม่ธรรมดาอย่างนี้ข่าวว่าน่าจะข้ามมาจากดงพญาไฟฝั่งโน้นมาก็เป็นได้ แขนหนักทำกับลูกข้าได้ถึงขนาดนี้ งานนี้ข้าจะล้มมันลงให้ได้ สายตาพานใหญ่มันแสดงออกอย่างสุดแขนหนักหนาลูกชายคนเดียวกำลังมีชีวิตที่ดี อยู่ๆทำไมถึงมีเคราะห์ร้ายแรงเข้ามาทำให้ทุกอย่างพังล้มเหลวได้ขนาดนี้ พานแกบอกผู้ใหญ่ให้เกณฑ์ชาวบ้านให้สักกลุ่มเพื่อออกตามหาร่างเจ้าปาน ที่ทุกคนต่างก็รู้ว่ามันคงไม่มีโอกาสรอดแล้ว แต่ถึงยังไงแกก็ยังอยากจะได้ร่างของลูกชายกลับมาอยู่ดี แม้ว่าจะไร้ลมหายใจก็ตาม ไม่นานกลุ่มชายหนุ่มออกตามหาเจ้าปาน ทุกคนอาวุธครบมือพร้อม เส้นทางสำคัญก็คือรอยที่ไอ้อสูรเสือผีนั่นมันลากไป เลือดยังหยดเป็นทาง ยิ่งได้เห็นยิ่งสร้างความแค้นให้ผานจอมขมังอย่างทวีคูณ เข้าเขตป่าใหญ่แล้วในที่สุดก็พบร่างของลูกชายจริงๆ แต่สภาพศพของมันนั้น ใครๆเห็นก็เบือนหน้าหนี ศพมันช่างน่าสยดสยองอนาถน่ากลัวนัก จะเรียกว่าศพก็ไม่เชิงเพราะอวัยวะไม่ครบร่างกายเลย ส่วนหัวหายไปครึ่ง เนื้อหนังเบ้าหน้าไม่มีแล้ว ลำตัวเว้าแหว่งไม่เป็นตัว หน้าท้องเปิดตับไตไส้พุงไม่เหลือแขนขามีไม่ครบ ที่จำได้ก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายตามที่ต่างๆ พานใหญ่ก้มลงหยิบข้อมือมันมาแนบใบหน้า น้ำตาลูกผู้ชายของแกไหลริน ลูกเอ้ยพ่อเตือนเองแล้วว่าอย่าไปอยู่ที่มันไม่ปลอดภัยเองก็ไม่ฟังไอ้ผีหาเหวนั่นมันทำกับลูกกูได้ขนาดนี้ หากกูเอาคืนไม่ได้อย่าเรียกกูว่าไอ้พรานอีกต่อไป ตอนนี้เรือนหลักเจ้าปานกับสาวชบามันถูกปล่อยทิ้งร้างเพราะเจ้าของจากไปก่อนวัยอันควร ชบานางเป็นม่ายตั้งแต่เพิ่งแต่ง พ่อแม่นางก็มารับกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยแล้ว ข้าวของสัตว์เลี้ยงถูกขนย้ายออกไปหมด เหลือแต่ตัวบ้านว่างเปล่า พานปุนเห็นเรือนที่ร้างแล้วคิดว่าน่าจะเป็นที่ประกอบพิธีอะไรบางอย่างของแกได้เพราะมันเงียบสงบมันอยู่ปลายไร่ที่จะเชื่อมต่อเข้าป่าได้ และที่สำคัญแกคิด ใช่ และที่สำคัญมันเป็นที่ที่ลูกกูถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม โดยไอ้สมิงผีชั่วช้าตัวนั้น ที่มันลากลูกกูไปตามเส้นทางนั้นเข้าไปในป่า กูจะใช้ทางนั้นแหละไปตามล่ามันมาเด็ดหัวขัวแห้งให้มันตายตกไปตามกัน ว่าแล้วแกก็ไปชักชวนพานหนุ่มอีกคนชื่อมาด พานหนุ่มรุ่นหลานที่มักจะติดสอยห้อยตามแกออกป่าบ่อยๆเสมือนเป็นลูกมือ เพราะมันนั้นรักชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจ ฝากเนื้อฝากตัวและล่ำเรียนวิชาอาคมคุณไสยต่างๆแกก็ประสิทธิ์ประสาทพร่ำสอนให้หวังจะให้ลูกศิษย์สืบทอดผ่านป่าเก่งๆอีกคน หกโมงเย็นวันนั้นได้เลิกยาม ผานปุนกับไอ้มาดปูผ้าขาวตั้งประลำพิธีตรงที่เจ้าปานถูกเสือผีขย่ำเศษเสื้อผ้าของมันถูกนำมาวางลงบนใบตองโรยด้วยแป้งพร้อมธูปหนึ่งดอก เหล้าขาวและไก่เชือดสดๆ เทราดด้วยเลือดใส่ถาดวางไว้กินขาวคุ้ง ยามนี้ตะวันโผเพ แสงอัสดงสีแดงค้ำดุจเลือดถูกสาดเหนือท้องฟ้าดูหน้าขั้นครามยิ่งนัก ลมเริ่มหวีดหวิวปั่นป่วนรุนแรงขึ้น กิ่งไม้แข็งกันหักเปียเปีย กลิ่นสาบสางฉุนกึกวูบมาอย่างจัง สองคนขยับปืนคู่กายเตรียมพร้อม สายลมกันโชกหนักหน่วงกิ่งมะขามใหญ่ข้างบนลั่นเอียด ทันใด มันหักโค่นลงมาละลิ้วสองพรานต่างไว้กระโดดหลบได้ทัน แต่มันทับประรำพิธีแตกกระจายไก่สดในถาดพันหายไปชั่วพริบตา เสียงสวบสาบกับเสียงคำรามมันดังกึกก้องแล้วค่อยๆหายเข้าป่าไป ไอ้อสูรร้ายมันมาแล้วไปเร็วไอ้มาดตามมันไป ว่าผางพานสูงวัยนำหน้าสะพายย่ามที่บรรจุของพร้อมอาวุธคู่กายนำหน้าพรานหนุ่ม ไอ้มาดมันแปลกใจหนักหนาตอนไอ้สมิงผีมาก็ไม่เห็นตัวแต่พอตามกลับไปทำไมถึงมีรอยเท้ามันชัดเจน ลุงพาน ไอ้เสือผีนั่นมาตอนไหนข้าไม่เห็นมันเลยนะแต่ทำไมมีรอยตีนขากลับ ยังกับว่าลอยมาแต่วิ่งกลับข้าสับสนจัง แบบที่เอ็งเข้าใจก็ไม่ผิดหรอกมันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่เป็นเสือสมิงสางอาคม จิตมันล่องลอยมาตามกินเหยื่อที่ข้ารอไว้ เราจึงไม่เห็นตัวแต่พอตอนกลับ ข้าได้เชิญวิญญาณไอ้ปานที่มันตายให้เปิดป่าเปิดอาถรรพ์มนต์ดำรอไว้ พอขากลับเราจึงได้เห็นร่องรอยมันจริงๆรีบไปเถอะ ยามนี้ความมืดปกคลุมเต็มตัวการตามล่าเสือสมิงผีจึงไม่ใช่เรื่องง่าย การจะใช้ไฟฉายหรือคบไฟมันทำไม่ได้เพราะย่อมเป็นที่เสียเปรียบแก่ศัตรู การปรับสายตาในที่มืดจึงสำคัญ และหูต้องฟังจมูกต้องไว ไอ้มาดมันเดินหลังท้าย พานใหญ่บอกให้มันระวังหลังด้วย แกว่าพวกนี้มันชอบตลบหลัง แต่แกพูดไม่ทันขาดคำก็เหลียวเห็นดวงตาแดงสว่างจ้าคู่หนึ่ง จ้องเขม็งมาข้างหลังไอ้มาด กินสาบฉุนตลบอบอวนปะทะเข้ามา แกตวาดก้องยกปืน ไอ้มาดก้มหัวลง มันรู้สึกได้ว่าลูกกระสุนผ่านเส้นผมเฉียดฉิวไปดังเฟี้ยว มันตั้งสติอย่างเร็วรู้ว่ามีอะไรข้างหลังหันตัวไปเหนียวซ้ำอีกโป้ง ร่างใหญ่ลายพาดก่อนไม่สถานทะยานตามแรงส่งกางกรงเล็บที่อ้าแหลมคมเข้ามาจวนตัว เร็วทันควันพานใหญ่ผู้เจนสนามเอื้อมไปขวาแขนไอ้มาดกระชากให้ออกนอกวิถีขมเขี้ยวเล็บ สางสมิงผีพาดเป้าไปวุดวิด แต่คราวนี้มันไม่หันกลับมาอีก ทะยานพุ่งโลดแล่นไปข้างหน้าหายลับไปในความมืดอีกครั้ง พานหนุ่มตกใจไม่หายมันเฉียดตายแท้ๆตั้งแต่เดินป่ามาก็เห็นสัตว์ป่ามาไม่น้อยแต่ไอ้เสือผีนี่เป็นครั้งแรกที่มันเผชิญ ลุงพาน กระสุนลงอาคมของลุงทำอะไรมันไม่ได้เลย แล้วจะจัดการมันยังไงดี พานจอมขมังเวทก็ชักหนักใจปกติแค่ใช้กระสุนฝังอาคมพุทธคุณปราบก็เอาอยู่แล้วแต่นี่มันเป็นสมิงชนิดใดกันยิงระยะเผาขนยังล้มมันไม่ได้ ถึงกันนั้นแกก็ยังต้องติดตามล่ามันให้ได้ แกยังอุ่นใจว่าในย่ามยังมีของดีของขลังอยู่อีก อยากรู้เหมือนกันว่าอาคมแห่งพุทธคุณกับไอ้อวิชชาอย่างไหนมันจะยั่งยืนคงกระพันเหนือกว่ากัน ทั้งสองเข้าเขตป่าดงพญาไฟแล้ว ข้างหน้าลาดชันเป็นหน้าผาโขดหินมากมายท่ามกลางลานหญ้าที่กว้างนั้น มันช่างแปลกนัก มีกฎพระธุดงค์สีกรักปักอยู่ พานหนุ่มมันนึกฉงนใจไม่น้อย เอ๊กลางป่าดงดิบเปลี่ยวๆแบบนี้ทำไมพระถึงกล้ามาปักกฎหรือลุง ท่านคงจะเดินมาจากฝั่งโน้นละมั้งค่ำๆมืดๆเลยพักค้างอยู่ที่นี่ เราน่าจะเข้าไปกราบขอบารมีคุณพระคุ้มครองกันนะ ผ่านเท่าว่าจะห้ามแต่มันเดินไปเลี้ยวๆก่อนแล้ว ส่วนแกเดินสำรวจดูรอบๆบริเวณ แต่แล้วก็พลันชะงัก แสงเดือนเต็มดวงกลางลานมันสว่างพอที่จะมองเห็นรอยเท้าใหญ่ของพยัคฆ์ร้าย ที่วนเวียนอยู่รอบๆกฎได้ และที่สำคัญมันหายเข้าไปทางกฎพระธุดงค์นั่น แกเงยหน้าขึ้นดูก็เห็นมันไอ้ผานหนุ่มกำลังก้มๆเงยๆกาพระธุดงค์นั้น เท้าไวเท่าความคิด แกวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว พร้อมมือล้วงกระสุนสัตตโลหะเป็นกระสุนไม้ตายที่ไม่ค่อยได้ใช้ มันถูกปลุกเสกด้วยมนต์พุทธคุณทั้งเก้าที่ครอบด้วยมงคลจักรวาลทั้งเจ็ด และส่วนผสมที่ต้องเสาะหาเป็นแรมปีกว่าจะครบ แกตะโกนเรียกมันเสียงลั่น ไอ้มาดไอ้มาดโว้ยออกมามันไม่ใช่พระ มันรู้ได้ทันทีว่าหลงกลอีกแล้ว พังะชันเข่าลุก พันนั้นร่างนักบวชที่ดูแก่กล้าหน้าเลื่อมใสก็กลายร่างขยายใหญ่ ขนออกงอกขึ้นเต็มหน้าเต็มตัวใบหูตั้งชันตาดุดันเลียวชี้อ้าปากกว้างจนสุด เห็นเขี้ยวยาวขาวโงงกลางฝ่ามือที่มีเล็บยาวดำ ขนลำตัวเป็นลายพาดกร ยืนสองขาผงาดสูงใหญ่เกินกว่ากดเตรียมขย่ำ แต่ว่าคมเขี้ยวเล็บยังไม่ทันได้ใช้งานทูตนรกสองแฝดที่บรรจุลูกตะกัวสัตตโลหะปลุกเสกก็ระเบิดสนั่นลั่นป่า อสูรหลายมันกระเด็นล้มหงายหลังลงผืนหญ้าที่ไม่ปรากฏว่าไม่มีกฎแล้ว ได้ผล กระสุนลงอาคมเจาะหน้าผากทะลวงลึก พร้อมแผงหน้าอกก็หลายรูพอๆกัน ข่าวนี้พรานใหญ่ไม่ปล่อยให้พลาดเป็นครั้งที่สอง แกยืนผงาดยิงระยะเผาขนอีกชุดใหญ่ จนมันดาวดิ้นสิ้นฤทธิ์แน่นิ่ง จากนั้นร่างก็สลายเปื่อยยุ่ยหดแห้งลงพร้อมกับมีควันสีหมอกขะขุงพวยพุ่งออกมา ท้ายสุดก็เกียมไหม้เป็นผุยผงเหลือแค่กำมือเดียว ไอ้มาดตัวสั่นงันงกตัวมันถึงจะบุกป่าฝ่าดงเจอสิ่งลึกลับอาถรรพ์มาบ้างแต่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ รู้ว่าปราบสมิงได้แล้วแต่มันยังค้างแคงสงสัยว่าทำไมพระถึงเป็นเสือสางสมิงผีได้ แกเลยบอกว่า พระรูปนั้นไม่ได้ใส่ใจร่ำเรียนทางธรรมะทางวินัย พุทธคุณของพระศาสนาแต่เอาเวลาไปค้ำเข่งกับมนต์ดำหรือเอาวิชาคุณไสยด้านมืด มักจะหมกมุ่นกับเครื่องรางของขลัง คงกระพัน หรืออวดอุตริ เล่นของมากๆเมื่อคุมไม่อยู่ดูแลไม่ได้ของนั้นก็เข้าตัวกลายเป็นเสือที่ชื่อว่าเสือสมิง หรือสมิงพระ แล้วต่อมาก็สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเสือได้เป็นคนได้ หนักๆเข้าหากินเหยื่อคนมากๆวิญญาณคนตายเข้าสิงต้องออกล่าหากินตลอด ไม่สามารถพ้นอาถรรพ์นี้ได้ เลยเรียกกันว่า ผีสมิงพระ ผ่านจอมขมังเวทเล่าเรื่องราวจนสิ้นถ้อยคำก่อนหันหลังไปในป่าที่เฝ้าหลอนใจมาครึ่งชีวิตก้าวเท้าออกมาจากร่มไม้ด้วยหัวใจที่ปลดพันธนาการเสียที เขายอมรับแล้วว่าลูกชายที่จากไปนั้นหมดเวรหมดกรรมเพียงเท่านั้น สิ่งที่พ่อทำได้ มีเพียงส่งบุญไปให้ภพภูมิที่ดีที่สงบกว่าเดิม แสงสุดท้ายของวันลอดผ่านยอดหวายต้องใบไม้ไหวแผ่วเบา ทั้งสองเดินกลับเข้าหมู่บ้านดอนควายด้วยหัวใจที่เชื่อว่า คืนนี้ป่าแห่งนี้จะได้พักและหมู่บ้านจะได้หายใจอีกครั้งเสียที และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube โอตีคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ